สรุปผลฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮานอยพิเศษ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก สอง เจ็ด สาม สอง เจ็ด สาม ฮานอยปกติ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก เก้า หก หก เก้า หก หก ฮานอย VIP รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก ศูนย์ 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 รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก แปด ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด นี่ก็เป็นผลหวยสามฮานอยงวดวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลและเฮงๆรวยๆกันทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามผลการออกรางวัลในงวดถัดไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ